กาสพระเถระทุกรูปครับ แล้วก็ขอเจริญพรไปยังคณะกรรมการทั้งสามท่านนะครับผม ก็กับผมก็ พระมหาอาทิตย์นะครับ ก็ขอนำเสนอ ผลการวิจัยนะครับ แล้ว เครื่องจะช้านิดหนึ่งครับ ขออภัยครับ ครับก็ ได้ยินไหมครับ
ครับได้ยินครับอาจารย์ นิมนต์นะครับ
ครับ ก็ ผมก็ขออนุญาตนะครับขออนุญาตนำเสนอผลการวิจัย สารนิพนธ์นะครับในชื่อเรื่องว่า วิเคราะห์การปฏิบัติวิปัสสนา ภาวนาในอนัตตลักขณสูตรนะครับ ซึ่ง สารนิพนธ์เล่มนี้ก็ได้รับความเมตตาจาก ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.ธเนศ วรรณประทีปครับได้เป็นที่อาจารย์ที่ปรึกษานะครับ สำหรับวัตถุประสงค์ของการวิจัยในครั้งนี้ก็ตั้งวัตถุประสงค์ไว้สองข้อสองประการก็คือ หนึ่งเพื่อศึกษา เนื้อหาและหลักธรรมสำคัญในอนัตตลักขณสูตร แล้วก็สอง เพื่อศึกษาวิเคราะห์ การปฏิบัติวิปัสสนาครับภาวนาในอนัตตลักขณสูตรครับ ก็วิธี การดำเนินการวิจัยก็ การวิจัยครั้งนี้ก็เป็นวิจัยในเชิงของเอกสารนะครับในตำรับตำรา ก็ได้ค้นคว้านะครับ ข้อมูลจาก ชั้นปฐมภูมิก็ได้แก่พระไตรปิฎกนะครับพระไตรปิฎกก็เป็นของ ภาษาไทยแล้วก็ภาษาบาลีสำหรับมหาวิทยาลัย มหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัยนะครับ ปกสีฟ้ากับปกสีเหลืองนะครับ แล้วก็ข้อมูลชั้นทุติยภูมินะครับ ก็ได้ค้นคว้า จากอรรถกถา อรรถกถา แล้วก็ตำราทางวิชาการของพระพุทธศาสนามี สารนิพนธ์ดุษฎีนิพนธ์ของ ระดับป.โทแล้วก็ป.เอกด้วยนะครับ ประโยชน์ที่ ได้รับจากการวิจัยก็ ทำให้ทราบเนื้อหาครับและหลักธรรมสำคัญในอนัตตลักขณสูตร แล้วก็ทำให้ทราบการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาในอนัตตลักขณสูตรนะครับ เนื้อหาและหลักธรรมของอนัตตลักขณสูตร อันนี้คือในบทที่สองนะครับก็ เนื้อหาก็จะกล่าวถึงนะครับกล่าวถึง ขันธ์ห้าขันธ์ห้าซึ่งเป็นพระธรรม การที่สองหรือพระสูตรที่สองถัดจากธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรก็ พระองค์ก็ตัดแก่ปัญจวัคคีย์ทั้งห้ารูปหลังจากที่บวชมาได้5 วันแล้วนะครับก็พูดถึงเรื่องรูปนะครับรูป เป็นอนัตตาเวทนาเป็นอนัตตาสัญญาเป็นอนัตตาสังขารเป็นอนัตตาแล้วก็วิญญาณเป็นอนัตตาครับ คือทั้งห้าเนี่ย เป็นสิ่งที่ไม่ใช่เป็นตัวเป็นตนนะคือเราไม่ควรยึดมั่นถือมั่นครับ หลังจากปัญจวัคคีย์ทั้งห้านี้ได้ฟังก็ เกิด สวกิเลสก็หมดสิ้นก็เป็นพระอรหันต์กันหมดเลย สำหรับในบทที่สามก็จะพูดถึงเรื่องการวิเคราะห์การปฏิบัติวิปัสสนาภาวนาในอ นัตตลักขณสูตรครับ ก็คือได้แก่การกำหนดรูปครับเอารูปมา กำหนดครับกำหนดว่า เอาเลยเอาไตรลักษณ์คืออนิจจังทุกขังอนัตตามาจับ หรือเอารูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณเนี่ย ไปจับกับไตรลักษณ์คือให้เห็นความเกิดขึ้นความตั้งอยู่และความดับไป คือโดยรวมคือให้เห็นว่า รูปมันไม่ใช่ตัวตนนะครับไม่ใช่เป็นของใครคือให้เห็นแบบนี้ให้เป็นวิปัสสนานะครับ แล้วก็ผล สรุปผลงานวิจัยก็ พบว่านะครับอนัตตลักขณสูตรนี่ก็เป็นพระสูตรที่ ตัดไว้นะมีปรากฏอยู่ในพระไตรปิฎกสองเล่มก็คือ เล่มที่สี่พระวินัยปิฎกแล้วก็เล่มที่17นะครับพระสุตตันตปิฎกนะครับ ซึ่งเนื้อหาก็ว่าด้วยขันธ์ห้านะครับว่าด้วยขันธ์ห้า สรุปย่อก็มีสองอย่างคือรูปกับนามรูปกับนาม ข้อเสนอแนะที่อยากเสนอในครั้งต่อไปสำหรับผู้ที่จะมาทำวิจัยในเรื่องนี้ในหัวข้อเดียวกันนะครับก็ ในข้อนี้ก็ได้ศึกษา เกี่ยวกับวิปัสสนา กรรมฐานโดยตรงนะครับซึ่งยังขาด สมถกรรมฐานนะครับถ้า ท่านใดนะครับที่ถ้าจะมาทำ ในหัวข้อเดียวกันก็ขอให้ไปศึกษาเพิ่มเติมก็คือสมถกรรมฐานเพิ่มเติมนะครับ ก็ท้ายนี้ก็ขอจบการนำเสนอนะครับ แล้วก็ขอขอบคุณกรรมการทุกท่าน แล้วก็ขอให้กรรมการทุกท่าน ตินะครับติชม ได้ครับ
ครับผมครับขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ครับ ครับขอกราบเรียนเชิญท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรอุทัยสติมั่นครับผมครับเรียนเชิญครับ
การพระคุณเจ้านะครับท่านผู้ช่วยอธิการนะครับผมขอครับ ก็ จริงๆก็โอเคก็โดยรวมก็โอเคนะครับวิเคราะห์การปฏิบัติวิปัสสนาในอนัตตลักขณสูตร ในบทย่อเนี่ย ของพระอาจารย์ผมอยากให้ อาจารย์แยกให้ชัดนิดหนึ่งนะครับมี3ส่วนนะส่วนที่เป็นวัตถุประสงค์ส่วนที่เป็นวิธีการศึกษาอาจารย์บอกแค่เป็นวิจัยแต่อาจารย์ไม่ได้บอกเรื่องของการวิธีการวิเคราะห์ข้อมูลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับอยากให้ขยายความนิดหนึ่งว่าวิเคราะห์เอกสารจากการศึกษาพระไตรปิฎกอะไรก็แล้วแต่แล้วก็วิเคราะห์เป็นแบบ content analysis อะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ แล้วผลการศึกษาอยากให้แยกให้ชัดว่าวัตถุประสงค์ที่1เนี่ยเนื้อหาหลักธรรมในพระคัมภีร์สูตรปรากฏว่ายังไงบ้าง แล้วก็ส่วนที่2ก็คืออันนี้แยกอีกพารากราฟหนึ่งย่อหน้าอีกย่อหน้าหนึ่งนะครับเป็น วิเคราะห์วิปัสสนาซึ่งตัวนี้เนี่ยผมพยายามจะหาจุดเริ่มต้นของวัตถุประสงค์ที่2ยังหาไม่เจอว่ามันไม่รู้ว่าจะหยิบตรงไหนมาเป็นการตอบวัตถุประสงค์ที่2นะครับอาจารย์แยกเป็นข้ออะไรก็ได้ถึงเล็บเล็กก็ได้นะครับหรือจะใส่ผลการศึกษาพบว่าแล้วก็หนึ่งแล้วก็ข้อถ้าอีกย่อหน้าหนึ่งก็เป็นผลการศึกษาที่2นะครับ อันเนี้ยอยากให้เคาะให้ชัดนิดหนึ่งนะครับ
ครับ
ทีนี้ ในประเด็น ตัวเนื้อในเนี่ยนะครับในสารบัญก็โอเคหลักธรรมหัวใจสำคัญจริงคือรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณนะ น่าสนใจตรงที่ว่าเวลาเราพูดถึง อนัตตลักขณสูตรด้วยความเป็นสูตรเนี่ยทำไมต้องอนัตตลักขณสูตร นึกออกไหมฮะทำไมต้องอนัตตะคือหรืออนัตตาที่ว่าเนี่ยสูตรพูดถึงเรื่องของอนัตตาแสดงว่า อนัตตามันควรจะเป็นพระเอกใหญ่ของเรื่องนี้นะ ทีนี้ อันนี้คิดแบบเซนส์ธรรมดาก่อนนะยังมันเป็นวิเคราะห์จากรูปศัพท์นะ ในเมื่ออนัตตลักขณสูตรเนี่ยมันเป็นพระสูตรที่พูดถึงเรื่องความไม่มีตัวไม่มีตนที่ว่าเนี่ยนะการขยายความ ขันธ์ห้าที่บอกว่าเนี่ยรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณว่ามันเป็นอนัตตายังไงเนี่ยน่าจะเป็นหัวใจสำคัญของเรื่องนะครับทีนี้แต่ทีนี้ของพระอาจารย์เองเนี่ยพระอาจารย์เอาไตรลักษณ์มาเป็นตัวเดินเรื่องถ้าจะเป็นตัวกรอบในการวิเคราะห์นะ มันก็เลยเห็นซึ่งมันสัมพันธ์กันอยู่แล้วไงประเด็นที่ผมชวนคิดก็คือ ทำไมตอนนั้นสูตรแต่พอนี้ความจริงจริงๆนั้นตอนนั้นสูตรอาจารย์อาจจะต้องบอกว่าจริงถึงแม้จะพูดว่าอนัตตลักขณสูตรแต่เวลาพูดเต็มจริงๆมันก็จะหมายถึงไตรลักษณ์เพราะว่ามันทำงานสัมพันธ์กันอยู่ว่าตั้งแต่อนิจจังทุกขังอนัตตาสูตรเงี้ยนะผมไม่รู้ว่าระหว่างอนัตตลักขณสูตรซึ่งเป็นชื่อสูตรใหญ่เลยเนี่ย ความไม่มีตัวไม่ตนเนี่ยกับความเป็นไตรลักษณ์เนี่ยนะครับตกลงมันกำลังพูดคำเดียวกัน หรือให้ความสำคัญไปที่อนัตตลักขณสูตรหรือความไม่ตัวที่สามตัวอนัตตาเป็นเป้าหมายสำคัญ เข้าใจผมไหมครับอันนี้คือในเชิงของการวิเคราะห์เนี่ยอาจารย์ตั้งคำถามได้หมดเลยนะทำไมไม่ต้องบอกว่าทำไมไม่พูดถึงไตรลักขณสูตรก็ได้หรือไตรลักษณ์ก็ได้ทำไมต้องอนัตตา ถ้าจะอนัตตาแสดงว่าอนัตตามันต้องเป็นเรื่องที่พระเจ้าเนี่ยโอ้โหแบบขยายเป็นพิเศษอะไรเงี้ย แต่ขณะเดียวกันอาจารย์ก็จะบอกว่าถึงแม้จะอนัตตาใช้เป็นชื่อพระสูตรก็แล้วแต่ยังไงก็แล้วแต่ก็ยังทำงานภายใต้กรอบซึ่งมันแยกกันไม่ออกใช่ไหมก่อนที่จะเป็นอนัตตลักขณสูตรมันก็ต้องพิจารณาเห็นความไม่เที่ยงเป็นทุกข์อะไรก็แล้วแต่เนี่ยหรือว่ามันทำงานแยกกันเนี่ยวิธีการคิดคือว่าคิดแบบแยก
เราอย่าว่าหนูสิ
ประมาณนั้น
มีเงินเดือนอันนี้เงินเดือน
อาจารย์ก็
การเงินที่เราที่กันแล้วก็
ตอบเรา พอมา ในการวิเคราะห์ ในบทที่3เนี่ยพอดีอาจารย์จะแยกกำหนดเวทนาในการปฏิบัติก็เลยเวทนาเป็นอนิจจังทุกขังเป็นอนัตตาก็สุดท้ายก็เลยอาจารย์ก็เลยเอาไตรลักษณ์มาเป็นตัวซึ่ง ก็ไม่ได้ซึ่ง ในการปฏิบัติตรงนี้นะ การ ใช้หลักตรงนี้มาเนี่ยจะฝากบอกนิดหนึ่งเพราะแล้วก็ประเด็นหนึ่งที่ผมตั้งคำถามก็คือว่าในบทที่3เนี่ยอาจารย์ว่าอารมณ์วิปัสสนาเนี่ยมันมีอยู่6หมวด
อ๋อแล้วเป็นไงอ่ะ
5 อายตนะ12 ธาตุ18จริงๆไม่อยากให้ยกมาตรงนี้ทั้งหมดเลยก็คือพูด
ตอบอยู่
ห้าเดียวก็ได้นะ พอมา
เดี๋ยวดู
นี่อีกนะ
สวยสวย
เดี๋ยวยกมาเพื่ออะไรเพื่อจะพูดถึงมันอาขันธ์ห้ามันทำงานสัมพันธ์กันยังไง อะไรเงี้ยนะครับคืออารมณ์วิปัสสนาที่ว่าเนี่ยนะครับ แล้วก็ตัวไตรลักษณ์เนี่ยในความหมายเนี่ยมัน ทำไมถึงต้องเอาไตรลักษณ์เข้ามาอย่างเงี้ยนะครับอยากให้ขยายความตรงนี้ ให้กล่าวถึงที่มาที่ไปนิดหนึ่งเพราะว่าในอนัตตลักขณสูตรถ้าดูจากที่อาจารย์ สรุปไว้เนี่ยก็ไม่ได้ยกตัวนี้มาใช่ไหมก็คือหลักๆก็ยังพูดถึงขันธ์ห้าเป็นหลักอยู่นะ ทำไมถึงต้องยกตัวนี้มาหรือจะต้องการมาเป็นกรอบในการวิเคราะห์ก็แล้วแต่ นะครับแต่ตรงอารมณ์วิปัสสนาเนี่ยมันเลยเหมือนเราหยิบเข้ามาแล้วเราไม่พูดต่อแล้วเราหยิบมาอธิบายแค่ขันธ์ห้ามันก็เลยชวนคิดไงครับว่ายกมาทำไมอะไรเงี้ยนะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ เป็นตัวสรุปในบทสรุปในตอน ในบทที่3นี่ส่วนใหญ่ยังไม่ขึ้นหัวข้อว่า ตัวไหนเป็นการวิเคราะห์ส่วนใหญ่จะเป็นการอ้างอิงซะหมดเลย ถ้าอ่านดูให้ดีนะจะฟุตโนตแทบทั้งหมดเลยคือคำว่าวิเคราะห์อยากให้มันวิเคราะห์เฉพาะชื่อเรื่องนะอาจารย์ไอ้ชื่อหัวข้ออาจารย์ใช้หัวข้อแต่พออาจารย์เขียนปุ๊บอาจารย์จะเขียนแต่อ้างอิงทุกตัวไปเลยมันเลยเห็นสำนวนที่เป็นความรู้ที่มุมมองของพระอาจารย์จริงๆอ่ะ คำว่าวิเคราะห์จะต้องสรุปสุดท้ายจากหัวข้อนั้นว่าจากที่กล่าวมาแสดงให้เห็นว่าวิเคราะห์ว่ามันเป็นแบบนี้เพราะอะไรเงี้ยอาจารย์ต้องมีพารากราฟขมวดเป็นการวิเคราะห์จริงๆ อย่าใส่ชื่อวิเคราะห์เฉพาะตอนต้นแต่เนื้อในเป็นเรื่องของอ้างอิงทั้งหมดอันนี้คือ ถ้าดูได้นะผมว่า ไม่งั้นมันจะจบด้วยภาษาสำนวนแต่เป็นสำนวนของคัมภีร์หรืออะไรเงี้ยนะครับไม่ใช่สำนวนของเราจริงๆอะไรเงี้ยนะครับอันนี้ฝากด้วยนะครับ เนี่ยอันนี้ประเด็นนะ <laughs> งั้นก็ลองไปหามุมดูกันแล้วกันนะครับเราต้องห่วงตรงการวิเคราะห์นี่แหละ นะครับกับประเด็นเรื่องอนัตตลักขณสูตรเนี่ยนะครับพอดีเราทำไมถึงต้องใช้อนิจจังทุกขังอนัตตาไปเป็นกรอบในการเดินนะครับ ก็ประมาณนี้ครับท่านจันทร์พร
ครับผมครับครับอาจารย์ครับ ขอบพระคุณครับท่านอาจารย์ ถ้าอย่างนั้นน่าจะ ในบทที่3น่าจะเพิ่มหัวข้ออีกสักหัวข้อนะครับเพราะ มันมีพระสูตรหนึ่งที่พูดถึงเรื่องอนัตตาอย่างเดียวในเล่มที่ มันมีสองเล่มนะครับที่อาจารย์เอามาเนี่ยเนาะ
ครับใช่ครับ
นะครับสองเล่มมันเล่มหนึ่งในพระสูตร เล่มหนึ่งพูดถึงเรื่องอนัตตาอย่างเดียว นะครับ ชื่ออนัตตลักขณสูตรในนี้ในเล่มที่ พระสูตรที่7ในขันธวรรคนะครับในขันธวรรคไม่พูดถึงอนัตตาอย่างเดียว
ใช่
แต่อนัตตลักขณสูตรนี่ใน เล่มที่17ใช่ไหมครับอาจารย์ ที่เอามานี่เล่มที่17อ๋อ
ใช่ครับ
ก็พูดถึงแต่อาจารย์ ที่ท่านผู้ทรงพูดเมื่อสักครู่ก็คือต้องอาจารย์ต้อง มาอธิบายว่าทำไม ถึงต้องกล่าวถึงไตรลักษณ์ครบทั้งหมดนะ อันแรกเนี่ยนะครับ
คือ
ครับแต่ต้องพูดก่อนว่าในพระสูตรเนี่ยได้กล่าวถึงอนัตตาเป็นหลักแต่ทีนี้เพื่อที่จะให้ความชัดเจนเกิดขึ้นในนี้อาจารย์ก็สามารถที่จะนำเอาอีก2ข้อเข้ามาอธิบายด้วย ก็ทำเป็นเหตุผลไว้หน่อย นะครับอธิบายเป็นเหตุผลไว้หน่อย ครับอื่นๆก็ตามที่ท่านผู้ทรงว่านะต้องมา สรุปวิเคราะห์ในท้ายทุกหัวข้อที่อาจารย์ทำไว้นะครับในหัวข้อใหญ่ทุกหัวข้อก็คือสรุปเป็นสำนวนของท่านอาจารย์เองเนาะ ไม่ใช่เป็นภาษาคัมภีร์นะต้องเป็นภาษาของท่านอาจารย์นะครับ
ครับ
ครับท่านอาจารย์อุทัยมีอะไรเพิ่มเติมไหมครับผม
ครับผมประมาณนี้ครับ
ครับผมครับท่านอาทิตย์ก็ประมาณนี้นะอาจารย์นะก็แก้ไขสัก15 วันนะครับ
ครับ
แล้วก็นำมาส่งครับผม ครับผมขอบพระคุณครับอาจารย์ขอบพระคุณท่านอาจารย์ด้วยครับ
ครับก็ท้ายนี้ก็ขอ อนุโมทนาขอบคุณกับผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.อุทัยนะครับ ก็ เจ้า ทั้งสองท่านนะครับ ผม
ครับ ครับขอบคุณครับ ท่านต่อไปนะครับขอกราบอาราธนาท่านชูชาตินะครับ เตชะปัญโยครับได้นำเสนอสัก5 นาทีครับผมขอกราบ